โลกมนุษย์ใกล้จะสูญพันธุ์สงครามและความรุนแรงปะทุทวีคูณขึ้นไปทุกที อาหารและพืชไม่สามารถเติบโตได้เนื่องจากรังสีนิวเคลียร์ที่มนุษย์นั้นยิงใส่กัน และในขณะที่มนุษย์นั้นเริ่มหมดหวัง เทพเจ้าข่อยนั้นก็ได้จุติลงมาเพื่อช่วยมนุษย์ของเขา ภายใต้พลังของเทพเจ้าข่อยนั้นทำให้โลกนั้นดีขึ้น มนุษย์กลับมามีความสุขอีกครั้งและตลอดไป จนกระทั่งตัวร้ายมันได้กลับมาอีกครั้ง
มองซ้ายมองขวา สวนสาธารณะของไอ้พวกมนุษย์งั้นเหรอ <laughs> ฉันว่าที่นี่แหละเหมาะที่จะทำลายล้างที่สุดแล้ว ฉันเกิดมาเพื่อทำลายล้างไอ้พวกมนุษย์พวกนี้มันจะต้องสูญพันธุ์ โอเค เอาละไอ้พวกมนุษย์น่าจะรักไอ้เทพหลอดมากๆเลยสินะ เอาละไอ้เทพเจ้าข่อยดวงนี้โห มนุษย์ทำรูปปั้นสีทองให้มันเลยเว้ยเฮ้ยโอเคเอาละนี่ถึงเวลาแล้ว UFO ลงจอดสักที่สิเอาแบบที่เงียบๆเอาละมา ฉันพร้อมจะจัดการคนแล้ว เอาละภารกิจแรกของเราคือระเบิดรถอย่างนั้นเหรอ ว่าไง
โอ้กูเห็นมนุษย์ต่างดาวปะเนี่ย นี่กูเมาเกินจนเห็นUFO มันส่งมนุษย์ต่างดาวมาเลยเหรอเนี่ยโอ้ยมึน
คุณลุงไม่ได้เมาหรอกมันคือเรื่องจริงโลกมนุษย์น่ะมันดีเกินไปแล้วไอ้เทพเจ้าคอยมันคอยปกป้องที่นี่เอาล่ะคุณลุงเป็นรายแรกของผมเลยแล้วกัน
โอ้จะทำอะไรฉันน่ะ
คุณลุงมานี่ อ้าว คุณลุง
โอ้ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เมาไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยทำไมกูใช้ปืนกับคุณลุงดีไม่ได้วะ เอาล่ะงั้นคุณลุงไปติดกับนู่นแล้วกันเอาไปติดกับตึกแล้วกันนะไปนี่ไปเลยลุงไป ไป อ้าวคุณลุงหาย คุณลุงหายไปไหนวะ เอ้าคุณลุงเข้าไปอยู่ในตึก เอาล่ะท่านผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม เอเลี่ยนมหาบารายสุดโหดที่จะมาถล่มดวงดาวของมนุษย์ที่มันดูดีเกินไปนะครับมาโอเควันนี้เราจะมาทำลาย โลกที่เทพเจ้าข่อยรักนักหนานะครับนะ
แต่วันนี้บอกโอ้มนุษย์ต่างดาวแต่ไม่กลัวหรอกมีเทพเจ้าคอยดูแลที่นี่อยู่ฉันไม่กลัวแกหรอกนะ
ไม่กลัวอย่างนั้นเหรอโอเคฉันจะเดินเล่นแถวนี้ดูก่อนนะโอ้นี่อะไรวะเนี่ยขายอะไรโอ้โห ฉันเห็น มนุษย์ต่างดาววิ่งเหนียวตัวรอด เอาละดูรูปปั้นไอ้เทพเจ้าข่อยสิมันชื่อหลอดเส้นอย่างนั้นเหรอรูปปั้นนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้ช่วยให้โลกนั้นรอดไปได้เหรอ ผู้ตรัสรู้นะครับนะโอ้โหอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้ไอ้เทพเจ้าข่อยโดนมนุษย์ยกย่องขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาละฉันจะพังรูปปั้นแกทิ้งไอ้นี่ อะไรวะ ไม่เป็นไรเลยล่ะโอเคเอาละช่างมัน
โอ้โหมนุษย์ต่างดาวช่วยด้วย
เอาละพวกแกตายซะไอ้พวกมนุษย์โง่นี่แน่โอ้ โห ฉันจะทำไรดวงดาวดวงนี้ที่มันสงบสุขที่เทพเจ้าคอยมันคอยดูแลอยู่ตลอดนี่พัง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  ข้าคือโดใจแอนคุ้มกันเมืองโอ้โหเบ่งท่ากล้ามแป๊บหนึ่ง เทพเจ้าคอยส่งข้ามาเพื่อจัดการเจ้า เจ้าเอเลี่ยนข่อยหน้าโง่ทำไมในช่องนี้ไม่มีแต่คนชื่อคอยนี่ไอ้พวกมนุษย์โง่
โอ้พวกเรา จัดการไอ้หมอนี่เร็วไอ้หมอนี่มันเป็นเอเลี่ยนที่จะทำให้โลกเรา
เสื่อม เอาละดูซิมันทำอะไรของมันวะน่ะ ยิงไปสิมันคืออะไรวะ แขนฉัน ฉันจะจัดการแกโยนหินใส่แม่มเลย โยนใส่พวกตัวเองก็เป็นไว้เฮ้ยเอาละ ฉันจะจัดการแก ไอ้พวกมนุษย์เลิกตามฉันได้แล้วนี่ยิงไปดิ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 ยิงไป แกบังอาจยิงฉันเอาไปกินนี่เอาไปกินอีกลูกเอาไปกินอีกลูกเอาไปกินอีกสองลูกเลยนี่ให้เลยให้เลยเต็ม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 เอาไปดินี่เอาหน้าอกฉัน มันเป็นใจแอนพิทักษ์โลกได้ยังไงวะเนี่ยที่พระเจ้าคอยส่งมาจริงหรือปะเนี่ยโอ้โหทำไมมันกากจังเลยเอาละโอเคฉันไม่รู้แหละเก็บของก่อน เอาละเก็บเลือดเก็บเลือด โอเคดูซิเรามีอาวุธอะไรบ้างโอ้โหเรามีอาวุธเยอะเลยอันนี้อาวุธอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอาวุธอะไรวะเนี่ย อาวุธอะไรอะพวกมนุษย์ฉันขอลองทดลองอาวุธกับนายก่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมนุษย์ทำให้แข็งว่ะปืนทำให้แข็ง เฮ้ยแข็งโป้เลยโอ้ แข็งแข็งแอะตายนะครับโอ้ เฮ้ย ไอเอเลี่ยนไอมนุษย์ยักษ์ต่างดาวมานี่ดินี่แน่ยิงไปเลยตูมว้าวเจ็บนะเว้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะโดนเต็มๆเข้าให้ยิงเข้าหัวไปเลย ยิงเข้านี่เขานี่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 เดี๋ยว นี่โดนไปอีกดิโดนไปอีกดิโดนไปอีกดิตรงไหล่เนี่ยตรงไหล่อะยิงไปอีกอะ ยิงไปอีกเอา นะครับมา ตอนนี้ฉันเหลือแค่15 จุดชิบหายแล้ว แก ฉันปกป้องโรคของเทพเจ้าคอยมาโดยตลอดแกจะทำอะไรนี่เจอหมัดลมโอ้โห แม่งตบอย่างกระเดือกฮักนะครับมาโอเคเอาละยิงแขนไป โอ้โห แขนฉันโอเคไอเทพเจ้าข่อย ดูผลงานแกที่แก ปกครองโลกมนุษย์มานี่ฉันจะโอ้โหมันใช้หมัดลมอีกแล้ว มันใช้ตบลมนะคะมาดูเทพเจ้าข่อยดูเป็นตัวอย่างฉันจะทำไรโลกที่แกสร้างอ่ะกูโดนอะไรอีกแล้วยิงไหลดิ นี่ยิงไปดิอ๋อต้นแขนของฉันโอ้ฉันจะเล่นกล้ามยังไงวะเนี่ยเรื่องของแกดิฉันไม่สนเอาล่ะฉันมีปืนสายฟ้าด้วยปืนไฟฟ้ายิงยิงยิงโอ้โหปืนไฟฟ้าก็ทำอะไรไม่ได้เว้ยเฮ้ยโอเคเอาละวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปปืนไฟฟ้ายิงใส่มนุษย์ ตัวฉันช็อกตัวฉันช็อกตัวฉันช็อกตายซะเจ้ามนุษย์ ยิงป้าง เอาละไปต่อ วิ่งหนีไอ้หมอนี่แล้วนะครับนะยิงเขามัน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 ยิงแขนมัน ยิงแขนมันโอ้ยมันใช้หมัดลมอีกแล้วโอ้โหหมัดลมโคตรแรงเลยนะครับนะตบทีนอนเลยนะครับนะโอ้โหพวกมนุษย์มันเป็นแล้วเนี่ยพวกเราปกป้องโลกของพวกเราไว้อยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้อ่ะ เอาละใครโทรมาเวลานี้ไม่เหมาะเจาะเว้ยไม่รับเว้ยโทรมาทำไมนี่ไม่น้ำแข็ง ไอ้ยักษ์ผู้พิทักษ์มันก็ตบผมจังนะครับนะเอาล่ะวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็วทำลายโลกดวงนี้ซะทำลายโลกดวงนี้ซะยิงเขามันดิเปิด เขาฉัน ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้พวกมนุษย์พวกนี้มันไม่ต้อนรับเราเลยว่ะนะครับนะดูพวกมันดิดูพวกมันดิฉันจะฆ่าแค่นี่เอาปืนนี้ไปกินนี่ตัวติดกันซะแอะเอาดิไอ้นี่ไปติดกับมันฝรั่งตรงโน้นไป ไปซะไอ้นี่ไปติดกับรถทัวร์อะไรสักอย่างดึงกันไปเลยนะครับนะไม่รู้แหละวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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  ฉันหายใจทางประหลอดนะครับนะไอ้นี่อันนี้อะไรวะเนี่ยไอ้นี่มันเป็นอะไรวะเนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวก่อนจัดการก่อนจัดการก่อนนี่ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮ้ยไอ้นี่ยิงไม่เข้าว่ะเอาละต่อมาไปจัดการยักษ์ต่อนะครับยิงตรงแขนนะครับนะป้าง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 ยิงไปเลยนี่โอ้ แขนฉันโอ้โหอดเล่นดัมเบลแล้วแม่งโอ้ยโอ้เอายิงแขนอีกยิงแขนอีก โอ้โหยังไม่หยุดยิงอีกโอ้โหมึงเพิ่งยิงไปแล้วรอบแรกเมื่อกี้ให้กูได้ปล่อยพลังหน่อยสิไม่สนเว้ยไม่สนยิงอีกรอบนึงโอ้ โหเอาล่ะแกเข้ามาหาฉันฉันจะโยนนี่ใส่แกโอ้โหไอ้ข่อยโดนเต็มๆนะครับนะแล้วพวกมนุษย์เป็นบ้าอะไรวะเนี่ย ไอ้พวกมนุษย์บอกอย่ามายุ่งกับโลกของพวกเราไอเอเลี่ยนออกไปเทพเจ้าคอยดูแลที่นี่อยู่โอ้โหดูไอ้น้ำแข็งมันยังไม่ตายเลยเว้ยเฮ้ยโอ้แกทำให้ฉันแข็งตัวแกตายซะโอ้โหดูมนุษย์ลุมต่อยดูมนุษย์ลุมต่อยไว้เอเลี่ยนนะครับนะโคตรปั่นอะ โอ้โห นะครับนะไอ้นี่ตบทีเดียวแม่งล้มหมดเลยมนุษย์นะครับนะเอาละผมขอจัดการมนุษย์ให้ก่อนนะครับนะโอเคยิงแขนนี่ยิงแขนไปเหลือกี่จุดวะเนี่ยนะครับนะเฮ้ยเหลือด้านหลังโอ้ยด้านหลังอีกต้อง5จุดด้านหลังจะไปยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะจะไปยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนโอ้แกมาด้านหลังฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันมองแกอยู่ตลอดเฮ้ยนี่มันยกแขนมันยกแขนมันยกแขนจังหวะนี้แหละอ๋อโอ้โหโดนลมตายเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชมได้เริ่มใหม่เลยนะครับนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยไอ้พวกมนุษย์พวกนี้นะครับจะกลัวเรานะครับนะดูดิโอ้โหวิ่งหนีแล้วเอเลี่ยนบุกเอเลี่ยนบุกแต่เมื่อไหร่ที่เราทำร้ายพวกมันนะครับนะมันจะเริ่มสู้หรือเปล่านะครับนะดูดิเอามานี่นี่นี่โอ้โหอาวุธยกนะครับนี่ ไอ้นี่บอกโอ้จะทำร้ายฉันเลยนะไอ้อ้วนมานี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอ่ะรถดอดมาจากไหนวะเนี่ยนะครับนะไอ้อ้วนมานี่โอ้ไม่ตัวฉันจะลอยฟ้าปิ้วโอ้โหยิงมนุษย์ออกไปนอกโลกนะครับนะ อ๋อเป็นไงล่ะฮะไอเทพเจ้าข่อยแกทำอะไรไม่ได้หรอก
แกคิดว่าแกทำอะไรฉันไม่ได้อย่างนั้นเหรอแล้วทำไมแกตายในรอบแรกล่ะ
อันนั้นมันรอบทดลองเว้ยปะโถเอ้ยเอาละมนุษย์ตัวนี้วิ่งมาวิ่งมานี่เห็นไหม
โอ้อย่าทำอะไรมนุษย์คนนี้นะ
แล้วไงนี่โยนไปนอกโลกแม่มเลยนี่เป็นไงฮะสะใจพอยังเนี่ย เอาละอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอึ๊บอ๋อประตูขึ้นไปด้านบนนะครับนะโอเคยิงรถเหรอภารกิจยิงรถก่อน ยิงรถยิงรถเอาละพังรถหมดแล้วนะครับนะจากนั้นยังไงต่อจากนั้นก็ทำลายล้างทุกอย่างนะครับนะที่อยากทำยิงมนุษย์ให้มากที่สุดหรือเปล่าโดยพวกนี้ดิมันทำอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โหสวัสดีครับโอ้โหมนุษย์ต่างดาววิ่งหนีแล้วทุกคนวิ่งหนีแล้ววิ่งหนี
ไอ้นี่มึงมานี่เลยนี่ติดกับรถไปซะ ช่วยด้วย ติดกับรถ ตัวจะติดกับรถ
โอ้ช่วยด้วยช่วยผู้หญิงคนนั้นแล้วเข้า
นะครับฮะเอาล่ะต่อมาปืนที่6ผมยังไม่เคยลองเลยว่ะมันคือปืนอะไรวะนะครับคือปืนอะไรอะ ยิงไปแล้วยังไงต่ออุ้ยยิงแล้วลอยเป็นลูกโป่งนะครับมา
โอ้พวกเราลอยฟ้าแล้วพวกเราลอยฟ้า
ไอ้นี่มันทำอะไรวะเนี่ย
โอ้พวกเราลอยฟ้าช่วยด้วยช่วยด้วยฉันวิ่งวนอยู่กับที่ช่วยด้วยฉันติดบั๊กฉันติดบั๊กฉันติดบั๊ก
นี่ยิงให้มันลอยดิยิงให้มันลอยดิ พวกเราลอยฟ้าแล้วช่วยด้วย แม่ครับช่วยผมด้วยเฮ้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 ยนี่มันอะไรนี่ฉันชอบ twerk จ้านะครับนะเอา ชอบ twerk อ่ะชอบ twerk อยู่หน้าร้านฮอทดอกอ่ะจัดให้มานี่สิเจมานี่มานี่มาติดกับร้านฮอทดอกนี่มานี่มานี่ ช่วยด้วยร้านฮอทดอกกับฉันตีกันโอ้โหดูดิ เอาฉันออกไปเอาฉันออกไป ไม่คนปั่นฮอทดอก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 ดีมานี่เอ้าไม่ใช่อีกนะครับนะดูพวกมันทำอะไรกันวะน่ะ
พวกเรากำลังเต้นท่าลิงกังกันอยู่ลิงกังลิงกังลิงกังโจะโจะลิงกังโจะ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 ถึงโจะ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 ถึงโจะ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 
โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยพวกมึงเลิกเต้นสักทีรำคาญเว้ยนี่นี่ โอ้นี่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  น่าเบื่อท่านผู้ชมตอนนี้เหลืออีกหนึ่งที่แล้วนะครับนะที่สุดท้าย ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆในเมืองนี่แหละ โอเคตอนนี้ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วอะไรต่อ เอาล่ะผมขอจัดการเจ้าอ้วนนี่ก่อนนะครับนะ นี่เอาละเอาละโดนไปดิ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 เอ้ยโดนต่อยโดนมนุษย์ลุมต่อยไว้นี่อะไรนักหนาวะพวกมนุษย์นี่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 พยายามจะปกป้องโลกอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกเว้ยเอาละนี่นี่ยิงไหลไปยิงไหลไปวิ่งวิ่งวิ่ง แม่งเอ้ย เอาละตอนนี้นี่ไอ้ยักษ์นี่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเอาละมันใช้พลังตบใส่ผมแล้วโดดโอ้โหท่านี้หลบไม่ได้จริงๆว่ะนะครับนะ ยเอ้ยเหี้ยกับโดน ตอนนี้เหลือไม่กี่จุดแล้วนะครับแล้วก็มีด้านหลังอีกนะครับที่เราตะกี้เราเล่นไม่ผ่านเราตายก่อนนะครับนะเอายิงแขนไป ยิงแขนไปอีกเอา มึงตายแน่บักหำน้อยโอ้โหฉันไม่ได้หอมน้อยนะเว้ยเฮ้ยหนำฉันยังนะครับมาเฮ้ยนี่ยิงแขนจะทำอะไรจะทำอะไรดี อยากยิงตรงนี้ว่ะยิงตรงนี้ว่ะอยากยิงตรงนี้ว่ะอ๋อไม่ทันแล้วชิบหายแล้ว โอ้โอ้โอ้วิ่ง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 หาอาวุธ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 นะครับมาเราลองใช้รถดูดิ รถทำได้ปะรถทำได้ปะ รถมานี่โยนใส่ไหล่ดูดิอึ๊บไม่ได้ว่ะ เอาละเราต้องเอาใหม่นะครับนะเฮ้ยแขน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 ขอยิงแขนขอยิงแขน นี่นี่นี่ยิงแขนไปดีอย่าอ้าแขนต่อหน้าผมเฮ้ยเอาอีกแล้ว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  ตูมโอ้ยโอ้ยแรงแรงเอาล่ะต่อมายิงช่วงนี้นะครับนะน่าจะทะลุไปได้นี่โดนไปดี เหลืออีก3นัดเท่านั้นนะครับโอ้ฉันจะตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้ฉันคือผู้พิทักษ์จะทำอะไรผู้พิทักษ์พวกเรานะมนุษย์บอกนะครับนะเอาละยิงเข้าไปยิงเข้าไปมันอยู่แถวหลังด้านหลังนี่แหละมันยิงทะลุได้นะครับนี่ว่าแล้วต้องยิงทะลุได้โดนไปดิอ๋อแกเห็นได้ไงวะทั้งนี้ไม่ได้ไปด้านหลังของฉันเลยฉันใช้เซนเอานะเอาละเราต้องยิงมั่วๆดูนะครับนะยิงมั่วๆยิงมั่วๆใส่ยักษ์นี่ยิงยิงยิงอ้าวชิบหายแล้วแม็กหมดแม็กหมดอีกแล้วเอาละมาตอนนี้อาวุธเต็มแล้วนะครับยิงอัดไปเลยมั่วๆต้องโดนละสักจุดโดนไหมไม่โดนว่ะ งั้นมันอยู่ส่วนไหนวะเดี๋ยวก่อนนะคิดว่า ต้องโดนดิไม่โดนเลยเหรออ๋อแกยิงฉันไม่โดนแล้วแกหาจุดไม่เจอใช่ไหมล่ะเฮ้ยอ๋อเอาหินฉันไปกินทุกคนหลบแล้ว นะครับมาโยนใส่แต่พวกมนุษย์ของตัวเองแหละนะครับนะที่มันโดนอ่ะเฮ้ยแล้วดูท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ช่วยด้วยฉันติดแงกนี่มานี่อ๋อ เฮ้ยกูเจอลูฟี่แม่น้ำพระโขนงโอ้โหช่วยด้วยฉันกลายเป็นงูดาคอนดอมแล้วโอ้ ช่วยด้วย ไอ้พวกนี้บอกโอ้แกทำให้พวกเรากลายเป็นงูอ้าวโอ้โหแม่งตีโยนหินใส่นะครับมาโอเคเอาละกระโดดหนีก่อนไว้ นะครับมาไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ลอยฟ้าซะนี่ลอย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 ฟ้าลอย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 ฟ้าเลิกตามกูได้แล้วรำคาญเว้ยนี่ แอบไปด้านหลังมันนะครับนะตอนนี้มันยังไม่เห็นผม มันอยู่ไหนของมันวะเอาละเฮ้ยผมเจอจุดแล้วนี่โอ้มาอยู่หลังกูโอ้แกบังอาจมาด้านหลังของฉันตายซะเอ้ยหลอดแล้ว ฉันจะพังดาวไอ้ดวงดาวเทพเจ้าข่อยนี่ทิ้งซะฉันเกลียดโลกมนุษย์นี่ยิงไปเถอะนะครับนะอีกจุดเดียวจุดเดียวอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับนะโอเคเอาละผมจะมุดไปด้านหลังดูนะครับนะอาจจะได้ผลนะครับเฮ้ยมันไม่เห็นผมอีกแล้วโอ้มันหายไปอีกแล้วโอ้ มันอยู่ไหนของมันวะเอาละเอาละจังหวะนี้จะได้เห็นแล้วอีกนิดเดียวจะได้เห็นด้านหลังแล้วว่าด้านหลังมันมีอะไรจะได้เห็นแล้วอยู่ไหนวะ ฉันเห็นก็แล้วเฮ้ยตะกี้ด้านหลังแทบไม่มีเลยนะท่านผู้ชมโอ้ชิบหายละ สงสัยอยู่หน้าเหรออยู่ตัวอยู่คอหรืออยู่ไหนวะอยู่แขนเหรอไม่ใช่อยู่ไหนอะเฮ้ย อีกส่วนหนึ่งของแกอยู่ไหนวะ อยู่หัวนะครับละถึงว่าไม่เห็นอ๋อบาดโอ้ยโอ้โหจมน้ำไปเลยเรียบร้อยนะครับนะผ่านแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาบอกว่าเรากำลังเล่นเวอร์ชั่นแบบ demo อยู่นะครับนะ full version จะมาอีกไม่นานนะครับซึ่งที่จริงมันก็น่าจะมาแล้วแหละนะครับนะเพราะว่านี้ตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับนะเดี๋ยวผมไปเล่นเวอร์ชัน full แล้วกันถ้าเกมนี้มีคนดูเยอะแล้วอยากดูนะครับนะอ่ะเอาละหญิงสาวคนนี้บอกว่าไงจ๊ะนะครับนะเอาละว่าไงอะไรเราเจ๊มานี่สิโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โอ้ฉันลอยฟ้า ฉันลอยฟ้า โอ้ไปดิโลกมนุษย์เป็นของเราแล้วไม่มีผู้พิทักษ์อะไรทั้งสิ้นแล้วไอ้นั่นมันทำอะไรวะน่ะ ไอ้นั่นมันทำอะไรวะน่ะ
ฉันคือเจได
อะไรของแม่งวะ แล้วนี่มึงซื้อฮอทดอกกับใครวะเนี่ยคนขายฮอทดอกเข้าไปแล้วนะครับนะเขาวิ่งหนีกูไปแล้วงั้นแกมานี่เลยถ้าแกอยากกินฮอทดอกมากนะ
โอ้ผมไม่อยากกินแล้วครับพี่
มานี่มานี่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไปติดกับตรงนู้นนะไอ้หนุ่มนะ ไปติดกับนู่น
โอ้ฉันโดนดึงล่างช่วยด้วย
โอ้โหมันเป็นเกมอะไรวะเนี่ย
เอาละเราจะเอาไอ้อ้วน2ตัวนะครับมาติดกันนะครับนะอู้ฉันโดนติดอู้ โดนดึงล่างกันนะครับนะพวกแกจะเป็นฝาแฝดกันตลอดกาลโอ้
แล้วต่อมาภารกิจเนี่ยมันบอกให้เราเก็บให้ครบ 50,000 นะครับนะก็คือทำลายไปเรื่อยๆเหรอโอเค เฮ้ยมีร้านสะดวกซื้อด้วยเฮ้ยร้านสะดวกซื้อเขาขายอะไรวะเนี่ยนะครับนะ ไม่มีอะไรให้ขายเลยนะครับนะลองเอาปืนน้ำแข็งยิงใส่พวกนี้ดูดิ ปืนน้ำแข็งแข็งทรายพวกโง่
เฮ้ยยิงร้านก็แข็งเว้ยเฮ้ย ดูดิยิงร้านฮอทดอกก็แข็งเว้ยเฮ้ยยิงแข็งไหมไม่แข็งนะครับนะยิงใส่คนแข็งอ้าวแต่มันมีนิดเดียวนะครับนะน่าเสียดาย
เอาล่ะไอ้เจนี่ทำอะไรก็ไม่รู้ไปติดกับรถสีเขียวซะนี่
จะทำอะไรฉันน่ะ
ผมจะให้เจนั้นพุ่งไปเลยนี่
โอ้ช่วยด้วยโอ้ ฉันติดกับฝากระโปรง
นะครับนะยายเจนี่
โอ้อะไรเหรอฉันขอโทษนะที่ฉันตีเธอ
ไปติดกับนู่นซะตึกนู่นไปติดกับตึกนู่นนู่นตึกนู่นตึกนู่นไป เอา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  เอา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 มั่วแล้วนะครับนะ โอ้ยดีนะครับนะมั่วแล้วไอ้นี่ไปติดกับนู่นเอาไอ้นี่ไปติดกับรถทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะเนี่ย เอา แล้วต่อมานะครับนี่คืออะไรเอ้ย ผีสิง
ผีสิงผีหลอกนะครับมีผีหลอกด้วย อะไรวะเนี่ยนะครับนะ
โอ้ฉันคือผีครึ่งตัวนะครับนะ
เอาละนะครับนะตอนนี้ครบแล้วนะครับนะรู้สึกว่ามีเอเลี่ยนมาบุกว่ะ UFO นะครับนะ
จากเทพเจ้าข่อยบอกว่าฉันสั่งยานนี้มาเพื่อจะจัดการแกไอ้ข่อยที่มันทำร้ายโลกมนุษย์
เอาละนะครับนะตอนนี้เรามีศัตรูคนใหม่แล้วนะครับนะซึ่งก็คือ UFO เอาละดูมันยิงมาดิดูมันยิงมาดิ เฮ้ยเอาละ UFO นี่เอาละโดนไหมโดนไหมปังโดนว่ะเฮ้ยเลือดลดไว้เฮ้ยโดนดอกหนึ่งยิงกะกะไปนะครับนะโอ้โหมันยิงลูกอะไรมาวะเนี่ยนะครับนะโอ้โหมึงจะพังโลกตัวเองหรือเปล่าเนี่ยนี่ยิงไปเนี่ยโอ้โหแม่งก็ยิงโดนด้วยเอาละมาดูกันนะครับนะเอาละยาน UFO ของเทพเจ้าข่อยจะมาเจอกับของเราอย่างนั้นเหรอจะไปโดนว่ะ ฮะกะแม่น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 เพิ่มเต็มเต็มนะครับนะเอาละมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวก่อนนะแม่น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 โดนไม่ดีโดนไม่ดีอ้าวหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเชียวอะจ๊ะโอ้โหเร็วมาเร็วว่ะมาเร็วว่ะโอ้โหใครจะยิงมึงโดนวะน่ะใครจะยิงมึงโดนวะน่ะเอา ต่อมาไหนดูครับนะผมจะลองใช้อันนี้โยนใส่มันดูนะครับนะโยนใส่ไอยานเอเลี่ยนโอ้ยมันโยนระเบิดมานะครับนะโอเคปึ้งโดนไหมไม่โดนว่ะดึงมันมาได้ไหมดึงมันมาได้ไหมไม่ได้ว่ะต้องทำยังไงวะ นี่ยิงยานเอเลี่ยนให้แข็งนะครับมาเป็นไงล่ะแต่มันไม่เป็นไรเลยว่ะมันชิลมากนะครับมาเลือดไม่ลดเลยมันแกว่งแล้วมันแกว่งแล้วมันแกว่งแล้วยิงมันดูสิ ที่ร้อยเทพเจ้าข่อยของพวกแกนะพวกมนุษย์โง่
เราไม่รู้เราเชื่อท่านถ้าท่านทำลายโลกก็เราก็ต้องเชื่อท่าน
ไอ้พวกนี้แม่งค่อนข้างบ้านะเนี่ยเชื่อแบบผิดๆนะเนี่ยดูไหมมันกำลังจะพังโลกดูเด็ดูมันยิงดิมันสนใจพวกแกไหมนะดูดิดูดินั่นน่ะระเบิดโต้งอยู่นั่นน่ะไอ้พวกโง่เอ้ยไปไหนนี่กลับแม่นๆเลยอ้าวหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วอย่าหมุนกูบอกเลยว่าอย่าหมุนโต้มเอาแหละ UFO ล่วงก็ล่วงอะดอกนี้ล่วงแน่ไอ้บอส UFO ล่วงแน่เอาไม่ตายอีกยิงไปเป็นไงนี่เรียบร้อยนะครับนะชนะว่ะ ดูดิโอ้โหดูมันยิงดิอ้าวมนุษย์ตายหมดเลยนะครับนะแล้วนี่มึงต้องการอะไรเนี่ย
ผมไม่ต้องการอะไรหรอกครับผมต้องการนั่งเรือ
จัดให้อยากนั่งเรือใช่ไหมมานี่มาไปกับเรือเลยมึงไป
โอ้ ตัวผมทำไมผมบิดเอียงอย่างนี้ล่ะ
นะครับนะอะไรของมึงวะเนี่ยเอาไปกับเรือเอาไปเอาไม่ไปล่ะอ่ะงั้นไปอย่างนี้ก็ได้ไปมาเดี๋ยวพาไปเที่ยว
โอ้ไปเที่ยวเหรอ
ไม่ไปพระอาทิตย์นะครับไปพระอาทิตย์อ่ะเอา อะไรวะเนี่ยอ่ะยายเจนี่ก็ได้ไปหน่วยทดลองไปหาพระอาทิตย์ไปจะไม่ไป เรียบร้อยนะครับส่งไปพระอาทิตย์เลยนะฮะอ่ะใครเก๋าอีกมีใครเก๋าโอ้โห ทำไมดึงร่างผมเป็นสองต้นล่ะครับไปไปเนอะ นู่นไปหาดวงอาทิตย์นู่นไปไอ้อ้วนนี้ก็เหมือนกันไอ้อ้วนนี้บอกบ่อยผมไม่ไปผมไม่ไปอ้อผมไม่ไปดิส่งไปพระอาทิตย์เลยนะครับนะใครกวนตีนเนี่ยส่งไปพระอาทิตย์หมดนะครับ เอาละนะผู้ชมต่อมาผมจะลองหาทางออกจากเมืองนี้ดูนะครับนะเมืองมันดูกว้างดีนะผมว่าอ่ะผมจะลองออกจากอุโมงค์ดูนะครับนะ อุโมงค์มันจะพาเราไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุโมงค์ทำไมมันแปลกๆมึงเอารูปอะไรมาแปะวะเนี่ยเอาอุโมงค์หลอกกู นี่มันโลก สมมุติขึ้นมาหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอุโมงค์หลอกอุโมงค์หลอกอุโมงค์หลอกออกหลอกหลอกหลอกเอเลี่ยนข่อยด้วย อะไรวะแล้วรั้วนี่เราข้ามไม่ได้ปะเนี่ยรั้วข้ามไม่ได้ด้วยนะครับนะ อ่ะแต่ก็ช่างเถอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะโอ้โหดูปืนน้ำแข็งของผมดิยิงตึกทีนะครับตึกแข็งเลยดูโคตรเจ๋งนะฮะโอเคในการเล่นเอเลี่ยน Mayhem นะครับนะก็Mayhem อะไรสักอย่างนะก็จบไปเป็นเท่านี้แหละนะครับนะแช่แข็งพวกมนุษย์ก่อนนะครับแช่แข็งตึกแช่ให้หมดนี่ให้บ้าน ให้บ้านแข็งไปเลยนะครับมาโอเคก็โอเคนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็สนุกดีนะครับกับการเล่นเอเลี่ยนข่อยนะครับนะที่มาบุกโลกของเทพเจ้าข่อยกับเมืองง่อยๆแงะๆของที่นี่นะครับนะซึ่งก็เจ๋งดีสนุกมีตัวอะไรติดบั๊กให้เราตลกอยู่ตลอดนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบาย